จริงไหมถูกโซเชียลร่ายเป็นฉากๆแบบนี้ต้นเหตุ ‘แม่หมู’ อันฟอลไอจีทั้งลูกชายและสะใภ้หลังควงคู่ดินเนอร์หวาน แม้ ‘แม่หมู’ จะออกมาตอบกับข่าวสดบันเทิงออนไลน์ บอกไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แม่กำลังงงกับระบบ แต่ทิ้งท้ายไว้ว่า แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ ‘แม่หมู’ ทิ้งประโยคนี้เข้าไป ยิ่งชวนสงสัยหนักกว่าเก่า แถมเมื่อไปส่องสตอรี่ไอจีของทั้งนายและใบเฟิร์น ก็พบว่าทั้งคู่เพิ่งจะควงกันไปดินเนอร์ปิ้งย่างสุดหวานด้วยกัน โดยลงภาพกำลังปิ้งย่างหมูน่ากินมากๆ แต่เมื่อเข้าไปดูในสตอรี่ไอจีของ ‘แม่หมู’ ก็พบว่าโพสต์ภาพพร้อมจานอาหาร ขณะกำลังนั่งกินข้าวอยู่คนเดียว ด้วยวิวสวนแคคตัสต้นไม้ที่ปลูกไว้ บรรยากาศท้องฟ้ากำลังมืด งานนี้ชาวเน็ตที่สงสัยเกิดอะไรขึ้น ก็อดที่จะคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานา ในสื่อโซเชียล มุมมองแตกต่างกันไป ทั้งเห็นใจแต่ละฝ่าย แต่ส่วนใหญ่เหมือนจะต่อว่าแม่ อาทิ ไหนตอนแรกบอกแม่ชอบใบเฟิร์น ถ้าฉันเป็นใบเฟิร์นฉันงงอยู่นะ นี่แม่คิดว่าแม่อยู่นิ่งแล้วเหรอคะ เอะอะโพสต์ประชดประชันตลอด ลูกจะเสียหายยังไงไม่คิด เข้าใจ feel เลย คือชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยว มีแค่ลูกชายตั้งแต่เด็กจนโต พอลูกชายมีแฟนมันจะรู้สึกจี๊ดจี๊ดในใจ เหมือนโดนแย่งคนรักไป ฮ่าฮ่าฮ่านี่ขนาดเราลูกชาย7 ขวบ เรายังเริ่มจี๊ดละ ฮ่าฮ่า ปล่อยวางบ้างเถอะแม่ คนแบบน้องนายไม่มีทางลืมคนเป็นแม่หรอก แต่น้องมีความรัก น้องมีคนรัก น้องก็อยากใช้ชีวิตกับคนรักน้องบ้าง เที่ยวกินตามประสาเด็ก แม่ไม่ต้องโพสต์เหน็บหน่อย หรืออะไรให้น้องทั้งสองไม่สบายใจหรอกแม่ มันจะดูเหมือนห่วงลูกเอาไว้ มันดูไม่ค่อยดีอ่ะ นายและใบเฟิร์นแค่ปรับเวลาเข้าหา ‘แม่หมู’ มากขึ้น เขาไม่มีใครเลยนอกจากลูกชาย ให้เวลาเขาหน่อยเป็นต้น แม่หมูพิมพกา คุณแม่พระเอกสุดหล่อนายณภัทรเพิ่งออกมาชี้แจงกรณีข่าวอันฟอลโล่ว่าที่สะใภ้อย่างใบเฟิร์นพิมชนกไป ว่าน่าจะเกิดจากระบบ IG รวน แต่ดูเหมือนกระแสของโลกโซเชียลก็ยังไม่ยอมจบ ส่งให้แฮชแท็ก แม่หมูพิมพกา และแฮชแท็กใบเฟิร์นติดอันดับแข่งกับเรื่องราวการเมืองร้อนๆตลอดทั้งวัน โดยล่าสุดในแฮชแท็กดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้ามาคาดเดาสาเหตุ โดยร่ายยาวเป็นฉากๆ